สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่สู่คนเนาะค่ะมื้อนี้มาพ้อกันกับสาวนิดพลันใจคือเก่ามื้อนี้ก็อยู่หลังสวนคือเก่าพี่น้อง อยู่ทางประเทศร้อยเอ็ดเอิ้นว่าช่วงนี้ก็ฮ้อนคือเก่าพี่น้อง แต่ว่ายามแลงมานี่ตกแลงมาก็ครึ้มมาคือเก่า สำหรับมื้อนี้นี่อีหลาสิมีเรื่องราวของทางเอิ้นว่าเด็กน้อยวัยเพียงแค่สิบเอ็ดปีที่หลาได้เว้าไปแล้วประมาณสองคลิปที่ผ่านมาเนาะค่ะ เด็กน้อยวัยเพียงแค่สิบเอ็ดปี แต่ว่าความสามารถของเพิ่นนี่หลากหลาย เพิ่นเป็นลูกครึ่งวัยเพียงแค่สิบเอ็ดปี ก็คือน้องโซเฟียพี่น้อง น้องโซเฟียนี่เป็นลูกครึ่งทาง อ่า เอิ้นว่า จังหวัดร้อยเอ็ด กับทางต่างประเทศนั่นแหละพี่น้องอีหล่าก็จำประเทศบ่ได้ เพิ่นเป็นลูกครึ่งแต่ว่าความสามารถทางการ ทางด้านทางหมอลำ โอ้ซื่อซะ ทางหมอลำนี่ถือว่าสุดยอดพี่น้อง แล้วบัดนี้เป็นจั่งใดเด็กน้อยคนนี้นี่ ไปออกรายการรายการหนึ่งของทางช่องเวิร์กพอยต์พี่น้อง ก็คือรายการซูเปอร์เทน เพิ่นน่ะได้นำเพลงของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะค่ะก็คือเพลงหอบฝันมาหลังฮ้านไปร้องในรายการซูเปอร์เทนพี่น้อง และเป็นจั่งใดขณะที่น้องกำลังร้องเพลงอยู่แล้วก็ น้องนี่ได้บอกกับคณะกรรมการไว้ว่ามีพี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่ เป็น ไอดอลเนาะค่ะ ซึ่งอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่ตอนนี้ก็ถือว่ามาแรง แล้วก็เป็นนักร้องวัยเพียงแค่สิบหกปีที่เอิ้นว่ามีกระแสมาแรงในตอนนี้ในขณะนี้เลยก็ว่าได้ซึ่งเป็นเอิ้นว่า เป็น ลูกสาวหล่าของทางบอสโจเนาะค่ะผู้บริหาร อ่าของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะค่ะ ซึ่ง เมื่อ น้องโซเฟียนี่ได้บอกกับทางคณะกรรมการของรายการซูเปอร์เทนไปว่า มีพี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่เป็นไอดอลซึ่งอุ๋งอิ๋งนี่ หลายๆคนตอนนี้นี่เอิ้นว่ามีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลหลายคน ซึ่งน้องโซเฟียก็ได้บอกว่า มีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลในเส้นทางของนักสู้เลยก็ว่าได้พี่น้อง เส้นทางของพี่อุ๋งอิ๋งน้องอยากสิเป็นคือพี่อุ๋งอิ๋งน้องโซเฟียว่าจั่งซี้ล่ะ อันนี้เป็นความคิดของวัย เพียงแค่สิบเอ็ดปีพี่น้อง แต่ว่าหน้าตาน้องนี่เทิงงาม อีหลาเขาไปเบิ่งเขาไปส่องเฟซจักหน่อยแล้วล่ะ กะเห็นลีลาการร้องลีลาการรำสุดยอดแฮงพี่น้อง แต่งโตขึ้นนี่ป๊าดสุดยอดแฮงว่าแม่น นางเอกน้อยหมอลำหมอลำน้อยเลยก็ว่าได้พี่น้อง ถือว่า ครบเครื่องเนาะคะตอนนี้นี่เอิ้นว่าน้องนี่กำลังมาแรงเนาะค่ะเอิ้นว่ากำลังมาแรงกำลัง กำลังค่อยๆค่อยๆมาแรงในช่วงนี้ เพราะว่า เป็นหยังคือว่าจังสัน ทะลุล้านพี่น้อง อีหยังที่ว่าทะลุล้านก็คือว่า จากที่น้องโซเฟียได้เป็นร้องเพลงหอบฝันมาลางานของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในรายการซูเปอร์เทนพี่น้อง และเป็นจังไดและบัดนี้ กำลังร้องเพลงอยู่ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เขามาเซอร์ไพรส์น้องพร้อมกับร้องเพลงหอบฝันมาลังหานไปพร้อมๆกัน ถือว่าเป็นการเซอร์ไพรส์ที่เฮ็ดให้น้องโซเฟียนี่ ถึงกับกลั้นน้ำตาบ่อยู่พี่น้อง ได้ร้องเพลงร่วมกับไอดอลที่เพิ่นมักนะคะแล้วบัดนี้พอตอนร้องเพลงจบก็เข้าโอบกอดกัน ถือว่าเป็นภาพที่น่าประทับใจแฮงพี่น้อง แล้วบัดนี้เป็นจังใดยิ่งกว่านั้นน้องโซเฟียก็เลยบอกกับพี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงว่า มีพี่อุ๋งอิ๋งนี่เป็นไอดอลเด้อจ้าประมาณนี้นะคะ แล้วก็พี่อุ๋งอิ๋งนี่ก็เอิ้นว่าปลอบใจแล้วก็ให้กำลังใจน้อง ประมาณว่า เดินทางในเส้นทางของนักร้องต่อไป สักมือนี่ก็ต้องมีมือที่เป็นของเฮา ว่าจั่งซี้ละอุ๋งอิ๋งก็ให้กำลังใจ แล้วก็ให้ตุ๊กตาแทนใจไปนำพร้อมกับโอบกอด ผู้ใดที่ได้ฟังอุ๋งอิ๋งเว้าตอนนั้นนี่ถือว่า ต้องน้ำตาไหลไปนำกันน้องโซเฟียนี่ ถือว่ากลั้นบ่อยู่เลยก็ว่าได้พี่น้อง ที่ได้กอดกับ อ่าไอดอลที่เพิ่นมักเนาะค่ะ แล้วก็ยังเปรยขึ้นอีกว่า อยากสิขึ้นร้องเพลงกับพี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่เทิงเวที บอสโจเพิ่นจัดให้แล้วพี่น้อง วันที่หนึ่งถึงวันที่ห้ามิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่สิฮอดนี้พี่น้อง เตรียมซื้อบัตรเลยพี่น้อง เตรียมซื้อบัตรรอชมได้เลย อ่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง อายุเพียงแค่สิบหกปี ปะทะกันกับน้องโซเฟีย อายุสิบเอ็ดปีพี่น้อง และยังไม่น้อยกว่านั้น อ่าปะทะกันกับน้องลำเพลิน เพชรบ้านแพง อายุเพียงแค่สี่ปีพี่น้อง สุดยอดแฮง รับรองว่าสิม่วนอย่างแน่นอนพี่น้อง แม่นบ่ล่ะ สิม่วนหรือสิม่วนเฮาก็ต้อง เตรียมซื้อบัตรจองตั๋วแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือมาลัยน้ำใจพี่น้อง แล้วก็หลังจากคลิป คลิปในรายการซูเปอร์เทนเนาะค่ะที่ น้องโซเฟียกับพี่อุ๋งอิ๋งเดินร้องเพลงคู่กัน อ่าน้องโซเฟียนี่น้ำตาก็ไหล เอิ้นว่ากันบ่อยู่ แล้วบัดนี้คลิป คลิปนั่นนี่ ตอนนี้ทะลุล้านวิวแล้วพี่น้อง การดูนี่ หนึ่งล้านวิวแล้วพี่น้อง ก็ถือว่า สุดยอดแฮงเด็กน้อยวัยเพียงแค่สิบเอ็ดปีเป็นลูกครึ่งเนาะค่ะ เสียงเพิ่นนี่ก็มีเสน่ห์ มีเอิ้นว่ามีหมอลำในโตเนาะค่ะพี่น้อง แล้วบัดนี้ พอเพิ่นเห็นไอดอลที่เพิ่นมักเนาะค่ะ ออกมาร้องเพลงเซอร์ไพรส์ขนาดนั้น เป็นหยังคือสิ กลั้นน้ำตาบ่อยู่เนาะค่ะ เพิ่นก็ไห้ออกมา ผู้ใดหลายๆคนอาจสิ เข้าไปเบิ่งแล้ว เอิ้นว่า สุดยอดแฮง โอบกอดกัน ถือว่าเป็นภาพที่น่าประทับใจพี่น้อง แล้วก็ ได้รับชมอย่างแน่นอนเร็วๆนี้วันที่หนึ่งถึงวันที่ห้าเตรียมซื้อบัตรไว้เลยพี่น้องนะคะไลฟ์สดกลุ่มปิดของทางบอสโจนี่เพิ่นจัดให้เลยมื้อนั้นนี่เพิ่นประกาศตามหาเอิ้นว่าจังไดล่ะ ประกาศตามหาน้องโซเฟียเพิ่นโพสต์ลงเฟซเพิ่นเลยพี่น้อง ประกาศตามหาน้องโซเฟียที่สิร้องในรายการซูเปอร์เทนบัตรจังซี่ล่ะพี่น้อง ที่ว่าสุดยอดแฮงแล้วก็น้องบ่รู้ว่าน้องนี่เด็กเกริ่นขึ้นบ่ว่าอยากสิมาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง อันนี้นี่เฮาก็ต้องรอจังใดล่ะ รอให้มันกระจ่างให้ข่าวมันกระจ่างกว่านี้เนาะพี่น้อง เหมือนน้องสิเว้าขึ้นว่าอยากสิมาขึ้นอยู่ทางสาวน้อยเพชรบ้านแพง อันนี้ก็บ่ทันได้แน่นอนไปที่แน่ชัดเนาะค่ะพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับเด็กน้อยวัยเพียงแค่สิบเอ็ดปีนะคะ เป็นลูกครึ่งนะคะ แล้วบัดนี้เพิ่นไปออกทางรายการซูเปอร์เทนบวกกับได้ร้องเพลงกับไอดอลที่เพิ่นมักก็คืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเฮ็ดให้คลิปนั่นนี่ทะลุหนึ่งล้านวิวพี่น้อง ถือว่าสุดยอดแฮง อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆเนาะคะที่เอิ้นว่าแฟนคลับ เอฟ ซี ของทางสาวน้อยเพชรบ้านแพง ต้องบ่พลาดห้ามพลาดเด็ดขาด ที่หลาเชื่อว่าต้องมีแฟนคลับ เอฟ ซี ของทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับทางอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง อยู่ในหันอย่างแน่นอนที่ว่าหนึ่งล้านวิว ต้องมีคนเบิ่งอยู่ในหันอย่างแน่นอนสำหรับ เอฟ ซี นะคะมื้อนี้อีหลาก็มีเรื่องราวสิมาบอกสู่พี่สู่น้องฟังส่ำนี้ซะก่อนนะคะ ตอนนี้นี่เอิ้นว่า กำลังสิทะลุบ่แม่นสิทะลุกำลังทะยานสู่ หนึ่งหมื่น คนสำหรับคนติดตามของช่องสาวนิตพลาญชัยนะคะ ก็ขอขอบคุณผู้ที่เอิ้นว่าคอยเม่นให้กำลังใจตลอดว่าสิลงคลิปใดนะคะ อาจสิเว้าบ่ทันได้คล่อง หรือว่าอาจสิกระตุกจักหน่อยก็ขออภัยนำเด้อค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เอิ้นว่าเป็นช่วงที่กำลังหัดเนาะค่ะค่อยๆเฮ็ดค่อยๆทำเนาะค่ะกะมื้อนี้อีหลากะมีเรื่องราวสิมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวสิมีเรื่องราวอิหยังมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง กดติดตามแล้วก็คันถ้าเบิ่งคลิปแล้ว ที่สำคัญเลย อย่าพยายามข้ามโฆษณาเนาะค่ะคันไลค์ก็ข้ามได้นะคะ อันนี้ก็ถือว่าซอยๆกันไปนะคะก่อนที่สิเปิดเทอมมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวอีหลาสิมีเรื่องราวอิหยังมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง กดติดตามไว้เนาะคะมื้อนี้ก็ขอตัวไปซะก่อนนะคะ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ